และคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากมาขอโทษ ต้องขอโทษแฟนคลับของน้องมาร์คทุกคนที่ไม่ได้ชมการแสดงของน้องในวันนี้ นอกจากนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้มาที่นี่นะครับ ในวันนี้และก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ดังที่เราได้บันทึกภาพไว้ให้พวกท่านได้ชมกันครับ เชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่วันนี้ให้ความสนใจในรายการของ True Vision นะครับและขอขอบคุณทาง True Vision ที่ได้จัดวันนี้ขึ้น ในเบื้องต้นวันนี้นะครับผมและภรรยาได้มา รายการวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะ ในเบื้องต้นนี้ทางผมก็ได้ขอให้ทางบริษัท True นะครับว่า ในวันนี้ยังไม่อยากจะให้น้องมาร์ค V11 ขึ้นแสดงหรือว่าขึ้นร้องเพลงนะครับ โดยที่ในหลังจากที่ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ย เราจะขอ ให้ แถลงการอีกทีหนึ่งโดยให้มีน้องมาอยู่ร่วมด้วยนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมต้องขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่าน และก็ต้องขอขอบคุณ แฟนคลับน้องมาร์ค V11 ทุกคนที่ได้โหวตให้กับน้องมาร์คนะครับและในวัน ต่อไปนะครับซึ่งใน กลางสัปดาห์เราจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งโดยที่จะให้น้องเข้ามา พบกับท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจในวันนี้นะครับ
ทำไมไม่อยากให้น้องขึ้นแสดงวันนี้ครับ
วันนี้ผมคิดว่า ผมยังไม่อยากให้น้องนะครับอยู่ตรงกลาง ระหว่าง ความขัดแย้งใดๆนะครับ คือวันนี้เราอยากจะให้ทุกอย่างเป็นการสมานฉันท์คุยกันในทางที่ดีกว่านะครับ นี่คือเหตุผลครับ
ในเมื่อคนอื่นเขาแสดงอยู่แล้วน้องมาร์คไม่แสดงมันจะมีผลในเรื่องของความยุติธรรมอะไรเรื่องการแสดง เพราะว่ามันเป็นการโหวตเป็นสำคัญครับรายการนี้คุณพ่อ
อันนี้ผมคิดว่าคง เป็นทาง True นะครับทางผู้บริหาร True ท่านจะได้มีการจัดการทางด้านนี้ครับ
ครับส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันพ่อแม่ที่ติดตามข่าวครับ
เรื่องนี้ผมขอเอาไว้แถลงการในอาทิตย์หน้าอีกทีนึงนะครับพร้อมกับน้องนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ